ตุย ตุยดังกุยดังปุยดังกุย what a กุย ดังกุย ตุยดังกุย เหี้ยโคตรน่าแดกเลยว่ะ หลี อ่า ซิมเบิง บอกเลยว่าซิมเบิง เบิงเด้อเบิงเด้อ มองคาเด้อ เหี้ยน่าแดกสัสๆเลยว่ะ
ทำไมเขายืนอย่างเงี้ย
ไม่หรอก
เขาบอกไม่ใช่
เชี่ยกลิ่นบะหมี่เวลาเวฟร้อนๆนี่มันสุดไปจริงๆว่ะ
เมื่อยขาปะเนี่ย
ไม่หรอก
จะทำอะไรอ่ะ
แต่ข้อเสียคือแม่งไม่ค่อยแบบว่านี่นะเวลากินสดๆที่ร้านแม่งอร่อยกว่า
ไม่หรอก
ผมแม่งเซ็งตรงนี้แหละ
อยากโดนไล่จังเลยครับฟู่
อะไรนะ
อยากโดนไล่จังเลยครับฟู่
ไม่เอาอ่ะเอาเถอะ
สู้ไม่ไหวก็บอกแค่นั้นแหละ
รู้ได้ไหมไม่ไหว
เออสู้เขาไม่ไหวหรอก
ไปตกวอดิ
It's cool man
เออได้
Holy fuck
รอเลยรอเลยว่าจะใช่เคสเธอหรือเปล่า
ฮะ
รอเลยว่าจะใช่เธอมาเคสเขาหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่รู้ไม่จบ
เคยมีใครบอกไหมครับว่าคุณดูน่ารักจัง
โอ้โห
แต่คงไม่น่าเคยมีนะครับเพราะว่า ผมคิดว่าผมน่าเป็นคนแรก
โอ้โห
โอ้โห
ดูดีจังเลยนะครับ
พี่จะบอกว่าหนูไม่น่ารักเหรอคะ
เอ่อพี่ชอบหูแมวของหนูนะครับมันดูน่ารักดี
อ๋อหนูนี่ไม่ใช่กูไม่ใช่กูแล้วหนึ่งอะ
อ่าพี่ก็น่ารักเหมือนกันครับ ว่าแต่พี่ชื่ออะไรครับเนี่ย
พี่เฉินครับแล้วเราล่ะหืม
<laughs> ผมชื่อเฉินเหมือนกันครับพี่
น่าเอ็นดูจังเลยนะหืมพี่ชอบจังเลยอะพวกหนุ่มแก้มแดงแบบเนี้ย มันทำให้ใจพี่สั่นทุกที
โอ้โหผมก็ชอบแบบสเปคพี่เลยอะแบบโดดๆอย่างเงี้ยชอบเลย
พี่ขอหนวดถูคอได้ไหมหืมได้ไหม ได้ไหม
แต่แต่
พี่ขอเข้าข้างหลังแล้วหนวดถูคอแล้วได้ไหมหืม
ได้ครับได้ได้เลย ได้เลยครับได้เลยครับแต่ผมแต่ผมก็ต้องทำกลับนะอย่างเงี้ยแต่หน้าผมมันเนียนนะดิประเด็นนะ
ชอบจังเลยอะพวกหน้าอ่อนหืม หืม พี่ขอเอาปลายจมูกพี่สัมผัสที่แก้มมาได้ไหมหืม แบบแค่ชนชนน่ะ
ได้ครับได้ได้เลยได้เลยว่าแต่ แล้วพี่ชอบแบบเอ่อชอบแบบนี้เหรอครับ
ใช้คำว่าถูกใจแบบนี้ดีกว่าอย่าใช้คำว่าชอบแบบนี้เลย
โอ้โห ถูกใจเลยเหรอครับอืมผมก็น่าจะถูกใจพี่เหมือนกันอ่ะ
ใช่ หน้าเราเนียนขนาดนี้จะไม่ให้พี่มองได้ไงเล่าหืมเพราะรูปหล่อ
อืมเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไป บุกบุกเข้ามาเผื่อแบบจะได้ถูกคอพี่บ้างอะไรเงี้ย
ได้สิมันจะได้แบบเขาชนเขาอ่ะเนาะ
ใช่ไหมก็อย่างว่าแหละเอาชนเขาเลย
ถ้าไม่มีเขาก็เอาขนขาดิถูกอะ
เอ้าชะนียังไม่ไปเหรอเนี่ยเขายืนคุยกันเขาจีบกันอยู่เนี่ยอะไรเนี่ย
ไม่มี
เรื่องอะไรเนี่ย
ก็แกจีบคนของเราอยู่ไง
ว่าแต่ ว่าแต่ที่รักชื่อเฉินใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ชื่อเฉินครับที่รัก
โอเคครับอย่างนี้เราต้องเรียกว่าอะไรเฉินเฉินแอนเฉิน
เอ่อเดี๋ยวของของเราเป็นเฉินคุงเดี๋ยวส่วนของที่รักเป็นเฉินจังแล้วกัน
โอเคเฉินคุ้ง
จัดไปจ้าเฉินจัง
เออ
เรียบร้อยไอ้ปลดเอากูไปลง ไอ้ปลดเอากูไปลงต่อบอกเบียวมาก เบียวจนปากเบี้ยว เสียวก็จนเยี่ยวเล็ดหน้าแรงเขียว
ว่าแต่นี่ยังไม่นอนเหรอครับมันดึกดื่นแล้วนะ ที่รักยังไม่นอนเหรอครับ
ยังไม่นอนครับอยาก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 กินเมื่อเขาก็ไม่ได้เจอที่รักที่
อ๋อ มาเหมือนกันนี่ก็คิดว่าไม่ได้เจอละ
เริ่มขนลุกแล้วไอ้ตำรวจมึงไงกูก็แน่เนี่ยเริ่มไม่ใช่ละ
ไม่ไม่พี่อะยังไงกับผมกันแน่ตอนเนี้ย ผมอะผมอะ ผมบอกว่าไม่ใช่นะ
เราเลิกกันเถอะ
อะไรนะ
เราเลิกกันเถอะ
ได้ได้เดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเราจะอยู่กับพี่เฉินเองเฉินคุ้ง
งั้นก็โชคดีนะอีชะนี
เออบอกเลิกจริงด้วยไม่ต้องมาตามง้อกูทีหลังด้วย
เอา
<laughs> เรียบร้อยตำรวจซวย
ไม่ไม่สวยไม่สวยคนเนี้ยเขาเป็นเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้พี่เป็นเมียหลวงผมเลยไอ้ยผัวหลวงผมเลยเนี่ยเนี่ยเมียผมเอง
โอ้โหเออ work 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 work
เมียผมเองเนี่ยเมียนี่ผัวใช่ปะ
เออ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  work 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 work
ได้ปะที่รักได้ไหม
ที่รักว่าไงต่อสิ
อะไรนะ
ที่รักสำรองอ่ะต่อเข้าไป
แต่เธอเป็นเมียเดี๋ยวคนนี้เป็นผัวเขาเองใช่ปะ
ได้งั้นผู้ชายทั้งแลนเขียวของเรานะ
อืม โอ้โห
อุ้ย
นี่กะเอาทั้งแก๊งเลยเหรอ
เอาหมดไม่สนแก๊งใครครับ
ไอ้หนูยืนกันเป็นโอริโอ้หนูเป็นไส้ครีมเลยนะพี่บอกให้ คิดได้ดี
ไส้ครีมนี่มีนิดเดียวอ่ะพี่
ใช่
ไม่เป็นไรครับเดือนหนึ่งมีสาม
โอริโอ้ดำยืนรอบไปนะหนูคิดดีหนูเป็นไส้ครีมเลยนะ
แปะแผ่นเลยอ่ะ
คิดได้ดีนะหนู <laughs> ไม่กี่เดือนแล้วเหรอ
พี่ เราทำอะไรสิ
ปล่อยปล่อย
แบบไอไอการที่เราชื่อเฉินเหมือนกันอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่า
อืม
มีแบบมีการไฟท์แบบอะไรตำรวจเข้ามาแล้วฝั่งผมมีเรียกไอเฉินไอเฉินสมมตินะไอเฉินไอเฉินนี้พี่
อ่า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 
จะไม่แปลกใจพี่ จะไม่มีปัญหาใช่ไหม
ไม่มันมันมีมันมีคนชื่อเฉินไอ้นี่อยู่มันมีแบบมันมีคนอื่นก็มีไม่ได้มีแค่ตำรวจไม่ได้มีแค่พี่มีมีคนอื่นอีกมีเป็นแก๊งก็มี
อ๋อ แบบ
อืม
ผมจะได้บอกก็พี่เขาเพราะแบบว่าเขากลัวเขากลัวแบบว่า
อ๋อไม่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 
สมมติกังไอเฉิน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 
ไม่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 ซีเรียสไม่ซีเรียส
ไอเฉินเดี๋ยววิ่งเฉิน
ไม่ซีเรียสไม่ซีเรียสไม่ซีเรียสครับไม่ซีเรียสไม่ไม่ต้องซีเรียสเลย
อ๋อโอเคโอเคโอเคพี่ ได้ครับได้ได้ได้
เออไม่ต้องซีเรียสครับ อันเนี้ยกูซีเรียสแล้ว
ไม่หนูหนูหนูเรียก แฟนหนู
แสดงว่าไอ้หนูเนี่ยไส้ครีมนี่มันล้อเล่นกับพวกโอริโอจริงๆนะ
สู้ด้วยครับ
อื้อ
ไม่ไม่ล้อเล่น
โอ้
หือ
เขาเอาจริง
นี่ไงนี่เป็นไงล่ะ
นี่ไงนี่ไงสู้ด้วย
อะไรเธอก็ไปเธอไปกินถั่วดำของเธอเถอะ
โอ้โห
ไม่ก็โอ้โห พี่เขากล่าวหาเรางี้เราไม่น่ารอดแล้วแหละ
ล้อเล่นล้อเล่นเดี๋ยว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 ขอโทษขอโทษ
หล่อครับพี่เฉินหล่อมากครับพี่ หล่อที่สุดเลยครับพี่
ว่าแต่ที่รักจำนำตอนไหนครับเนี่ย
สวัสดีครับพี่ดาว
อืมเอาเหรอ
ที่รักจะใช่ใช่จำนำตอนไหนครับเนี่ย
เขานั่งกินข้าวอยู่เนี่ยแถวเนี้ยแหละ
กินข้าวกับเขาไหม
หล่อครับพี่เฉิน
ใช่
รีบไปเอากัญชาก่อน
บ้าเป็นผู้ชายคนนี้เหรอ
ไม่หมายถึงพี่ครับ
เขามาจีบพี่เนี่ยกำลังคุยกันอยู่เนี่ย
หล่อครับ
ว่าลองเปิดใจกันดูอ่ะ
จีบพี่เหรอ
เออจีบไปอยู่ อะไรก๊อตโทรมา
เออพี่จ่าครับปรับพี่จ่าครับปรับทำร้ายเจ้าหน้าที่ผมเลย
หรอว่าก๊อต
พี่เฉินพอดีน้องมันถามมาหลายคนเรื่องสกรูอะครับพี่เราโปรแกรมเราเป็นไงตอนนี้โปรแกรมเราเป็นไงพี่
เออทำอะไรคนว่าไงเรื่องสกูเออ โปรแกรมเราเป็นยังไงคือ
ใช่
ต้องถามก่อนว่าน้องจะทำอะไรก่อนที่ถามอ่ะคือจะขึ้นปืน เอ็มเคสามหรือไง
เอ่อหมายหมายถึงใช่ใช่ เอ็ม เค สาม พี่
เดี๋ยวพี่ขอ
เอ็ม เค สามอ่ะพี่ใช่ใช่เพราะว่ามันมีน้องน้องบางน้องบางคนอ่ะมันของมันพร้อมมากเลยพี่แบบว่าพร้อมขึ้นอ่ะก็เลยถามโปรแกรมการขึ้นปืนของแก๊งเราว่า
recheck ทั้งหมด อ่าอ่าอ่า
ที่ไหนที่ไหนนะ
ยังไงต่อ
อืมพร้อมขึ้นกี่คนก็รวบรวมรายชื่อมาแล้วกันแล้วเดี๋ยวพี่ขอคำนวณก่อนว่ายังไงโอเคปะ
ไปไปที่ไหนพี่
ได้ได้ครับพี่ได้ได้
เออเออรวบรวมมารวบรวมมารวบรวมมา
ได้ได้
ไปทำงาน
อะไรดีวะ
เดี๋ยวเขาไปเดี๋ยวเขาไป
อุ้ยหรือขายก่อนเลยน่าต้องขายแบ่งขาย
ไป
ไป
สักครึ่งหนึ่ง
แล้วเธอมาไล่เขาทำไมเธอจะอยู่กับหลุมใช่ไหม นี่ดิ
น่าต้องแบ่งขายครึ่งหนึ่งไว้ผมว่าไม่ไม่พอ เงินเรากระบดอ่ะนะ
พี่เฉินได้ถือพรไหมครับพี่
ไม่ได้ถือพอสน้องพอสอยู่กับ
ที่รักครับ
เออว่าไง
เดี๋ยวเขาไปแล้วนะครับที่รัก
โอเคครับโอเค
ได้เลยจากการจ้าไมเดีย
เดี๋ยวนะ โอโอเคดาริ่งเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับ
เออพี่เฉินพี่หลงมีอะไรให้ช่วยด้วยครับพี่
ไปไปแล้วมึงเวลาเรียก ต่อหน้าน้องกูแล้วเขาจะบอกกูยังไงเนี่ย พออยู่กับไอ้นี่เออแป๊บนึงนะ
พี่เหนียวเหรอ
เหนียวเออเหนียว
โอเคครับพี่
พี่หลงมีอะไรให้ช่วยด้วยครับพี่
อะไรที่ไหนอะ
ต้องโทรหาพี่หลงครับ
พี่หลงกำลังไปพักพี่
มาบอกที่ไหนว่าไม่เห็นมีเลย บอกไปแล้วเหรอ
เขาออกวอลไปแล้วพี่ต้องลองโทรหาเขาเขาน่าจะออกใส่ออกตัวเองใส่ให้คนอื่นมั้ง
สัตว์ เอาอะไร เฮียบาหลอกกู
ไม่ได้หลอกครับพี่
เออปืนสามแล้วเรามีปืนสามเรามีเยอะนี่หว่า
แต่พี่หล่อมากครับ